สวัสดีจ้า พบกับจีชอนนอนนาพาแซ่บนะคะ วันนี้เสนอเมนูแกงอ่อมหมูแซ่บๆ ยั่วๆ จ้า เป็นเมนูอาหารอีสานชั้นเลิศมาก ขอบอกว่าแซ่บมากเลยนะจ๊ะ ผู้ใดว่าใครได้กินข้าวมากินนำจีชอนได้เลยนะคะ วันนี้ขอบอกว่าแซ่บมาก หม้อใบใหญ่มากวันนี้ ชื่นใจจัง ร้อนๆ แซ่บๆ เผ็ดๆ แกงอ่อมหมูจ้า ใส่ต้นหอม ใส่กะหล่ำค่ะ ใส่แตงกวา อร่อยมาก มากินนำกันเด้อ ผู้ใดว่าคันได้กินข้าวกินน้ำมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดหลายแฮงจ้า กินข้าวกันยังจ้า ผู้ใดว่าคันได้มากิน มาแวะมากินนำกันเด้อ สุดยอดปังๆ เด้อค่ะ คลิปนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้าเด้อ